วันนี้สมปอง ทิดสมปอง อดีตพระมหาสมปอง หรือแม่ปอง ออกมาไลฟ์สดแถลงข่าว เจติมทีวีภูก็ออกมาไลฟ์สดแถลงข่าว บอกว่า ไม่ขอ คอนแทคและทำมาหากินและทำธุรกิจ กับ สมปอง คือเรียกว่าไม่เผาผีกันนะ แล้วก็ออกมาแฉว่า จัดบ้านให้อยู่ทำรีโนเวทไปรวมทั้งซื้อเสื้อผ้าให้ ก็ให้เงินสดไปใช้อีกรวมแล้วประมาณ1.2 ล้าน แล้วก็เสียใจที่สุดในชีวิตก็คือว่ารักเหมือนลูก แต่ว่าเวลาจะออกไปเนี่ยไม่บอกเขาสักคำ หายไปตั้งหลายวันแล้วก็ให้คนมาขนของออกไป อันนี้ในความเห็นของคุณแม่ลีน่านะ คุณแม่ก็ว่าที่สมปองทำไม่ถูกต้อง เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราอายุ40 กว่าแล้วไม่ใช่เด็ก เราจะออกจะไปจะมาอะไร เราก็เข้าไปบอกเขาเพราะตอนเราเข้าไปอยู่ เราก็ไปอยู่ตั้งเกือบเดือนแล้วเขาก็รีโนเวทเขาทำให้เราอย่างดีให้เงินเราใช้200,000หาเสื้อผ้าให้อีกต้องแสนกว่า เขาตกแต่งรีโนเวทหมดไปเป็นล้าน ทีนี้เนี่ยเขาอุตส่าห์ วางแผน ชีวิตให้ โดยการให้เป็นพิธีกรด้วยการให้เป็นทำซีรีส์ แล้วเขาก็ไปเสนอช่อง9ช่อง5แล้ว ลงผังรายการแล้วเขาลงทุนไปตั้งเยอะแล้ว ไม่ต้องมาเถียงกันหรอกสมปองว่า ใครไปขอใครมาขอไม่ต้องเลย เธอจะต้องอยู่ในวงการนี้อีกนานสมปอง เธอจะต้องไปขอขมาเจ๊ติ๋ม โทรนัดเลยนะสื่อมวลชนเลย เอาเสื้อผ้าแสนกว่าบาทนั้นไปคืนเจ๊ติ๋มเขา ไปขอขมาสำคัญที่สุด แล้วก็ ส่วน ไอ้ที่ ค่าเสียหายต่างๆจากซีรีส์ รายการต่างๆที่เขาทำโปรเจกต์ไปแล้วเสนอช่องไปแล้วเนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายเนี่ย เธอก็ชดใช้เข้าไป ไม่ต้องให้เขาไปฟ้องหรอกมันเสียชื่อเสียง ถ้าเขาฟ้องเธอก็ไม่มีทางชนะหรอกฉันบอกเลยสมปอง ทีนี้เราก็อยากจะอยู่ในสังคมนี้อีกนานอยู่ในวงการนี้อีกนานใช่ไหมสมปอง ไปขอโทษเจ๊ติ๋ม เพราะยังไงเจ๊ติ๋มเขาก็คือผู้ที่มีพระคุณกับเธอนะ อย่างน้อยอ่ะเขาก็ ให้ที่เราซุกหัวนอนตั้งเกือบเดือน อย่างน้อยเขาก็ให้เงินเธอใช้ตั้ง200,000อย่างน้อยเขาก็ซื้อเสื้อผ้าให้เธอตั้ง100,000 กว่าบาท อย่างน้อยเขาก็ให้โอกาสเธอเป็นพิธีกร สิ่งที่เจ๊ติ๋มพูดก็คือสิ่งที่มันเป็นถาวร ก็คือว่าถ้าเขาปั้นเธอให้เธอเป็นพิธีกร ให้เธอเป็น ดาราในซีรีส์ ถ้าเกิดประสบความสำเร็จขึ้นมาใช่ไหมเธอก็จะอยู่ในวงการนี้ยาวนานเลย ส่วนงานรับจ้างรีวิวอะไรเธอก็ทำได้มันไม่มีปัญหาหรอก เธอก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอกว่าเจ๊ติ๋มอยากจะให้เธอไปในทางสายธรรมะ คือเราต้องเข้าใจเจ๊ติ๋มด้วยเพราะเจ๊ติ๋มไปอยู่สายธรรมะนะตั้ง6 ปีละ นุ่งขาวเลยเห็นไหม แล้ววันนี้ที่ฟังเจ๊ติ๋มแถลงข่าวเนี่ย ก็รู้เลยว่าเจ๊ติ๋มตอนนี้อายุ65แล้วมากกว่าคุณแม่2 ปี ก็ไปอยู่สายธรรมะจริงๆเลยคำพูดทุกคำพูดของเจ๊ติ๋มคือเป็นสายธรรมะจริงๆ เราก็ต้องเข้าใจเจ๊ติ๋มแต่สิ่งนี้ตอนนี้ที่ฉันอยากให้คุณทำมากที่สุดเลยสมปองก็คือ ขอขมาเจ๊ติ๋มนัดสื่อไปขอขมา เอาเงิน200,000ที่เขาเคยให้เธอใช้คืนให้เจ๊ติ๋มไป เสื้อผ้า100,000 กว่าบาทเอาเสื้อผ้าทั้งหมดคืนให้เจ๊ติ๋มไป นะ แล้วก็ไปขอขมาแล้วก็บอกว่าจะรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย ที่เราอะไปตกลงเซ็นสัญญาเขาแล้วจู่ๆก็ไปยกเลิกอะ อันนี้เราก็ต้องรับผิดชอบ อย่าให้ต้องเกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมาเลย เชื่อแม่ลีน่าเธอสมปองถ้าเธอยังอยากอยู่ในวงการนี้อีกนานๆอยากจะเป็นนักธุรกิจนะ ก็ต้องเชื่อแม่ลีน่า